เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
ก็เจนนะฮะมา present รถกับเจ้าแบรนด์ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เป็นรถยอดนิยมอยู่หนึ่งรุ่นนะครับซึ่งบางคนเผลอตามหาอยู่คันนี้ยังอยู่นะฮะกับเจ้า Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด EL ตัวท็อปสุดเลยนะฮะตัวท็อปสุดเลยรถสวยมากนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเองนะฮะ หนึ่งแสน กิโลเองฮะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะรถขับดีมากนะฮะไมล์ก็น้อยนะครับเป็นรุ่นหน้าใหม่แล้วนะฮะเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับสวยมากครับรถรถคันนี้ป้ายแดงออกห้างประมาณล้านหน่อยๆนะฮะล้านหน่อยๆนะครับวันนี้นะฮะพี่ชมฤทธิ์ทำราคามาแค่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทไม่ขายอีกนะครับเอาไม่ข้าม ห้าแสน เลยขายง่ายๆเลยนะฮะสี่แปดแปดละกันนะครับ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเอาได้ Honda Civic FC รุ่นยอดนิยมเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมคันหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะฮะตอนออกมาขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยนะครับรถสวยมากนะครับปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน โล สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทไปเลยนะฮะสีสวยเลยนะครับ Honda Civic FC เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะรถสวยมากเลยนะฮะโอ้โหนี่ฮะมีแผ่นยางนะครับ Civic มาให้เรียบร้อยนี่ตรงรุ่นเลยนะครับน่าจะมาจากตั้งแต่ ออกจากป้ายแดงมาเลยนะครับมีอะไรบ้างครับใต้นี้นะฮะสักครู่นะครับอ่างเดิมๆเลยนะฮะอ่างเดิมๆเครื่องมือแม่แรงถอยถอดบล็อกมีมาให้ครบหมดนะครับซีลกาวนะครับ แล้วก็รอยสันนะฮะรอยขอบนะฮะคมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานมาอย่างแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับรถที่นี่เราตรวจสอบมาเรียบร้อยนะครับพี่ชลิตตรวจสอบมาให้เรียบร้อยนะฮะ นะฮะแล้วดูนี่ฮะสันหลังด้านขวานะครับรอยพับเม็ดอาร์ตคมกริบกันเลยทีเดียวนะฮะด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็อ่า ซีลกาวนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ สวยๆจิกเป็นเล็บเลยนะครับมาดูภายในกันหน่อยซิโอ้โหนะฮะเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะมีมาหมดเลยนะฮะไม่ว่าเป็น cruise control multifunction ที่พวงมาลัยมีมาให้หมดพวงมาลัยสวยจัดเลยนะครับจอสวยๆเลยนะฮะ นี่ จอก็เป็นแบบนี้นะฮะ ออปชั่นมาครบหมดนะครับแอร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้มีโหมด Econ นะครับมีเบรกโฮมีเบรกมือไฟฟ้าครบครันครับตัวท็อปแล้วฮะมันมีมาให้หมดอยู่แล้วนะฮะช่องใส่แก้วเยอะๆใหญ่ๆไปเลยนะฮะดูเบาะเบอะเลยฮะ เบาะหนังนะครับมีขีบ สีน้ำตาลอ่อนๆนะฮะเหมือนเป็นเบาะรถแข่งเลยนะครับเป็นเหมือนเบาะรถแข่งเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้าใช่ไหมคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ช่องต่อพอร์ตพวกมือถือนะครับแล้วก็มีที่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 จุดบุหรี่นะครับไว้เสียบสายได้นะครับด้านหลังนี่บอกเลยว่าไม่มีใครนั่งเลยดีกว่านะครับไม่มีใครนั่งเลยนะครับเบาะหนังตึงเป๊ะนะครับไม่มีปิแตกขาดช้ำถลอก เลยนะครับนะฮะล้อแม็กสวยๆเลยนะฮะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท Daylight มีมาให้หมดนะครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะนิ่งสนิทฮะไม่มีกระกระโผกกระผือกกระแผกเลยนะฮะน็อตน็อตก็ไม่เคยขันนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานซอกเดิม หัวโช้คเดิมนะฮะ คานอนเดิมๆนะฮะนี่ฮะเม็ดอาร์ตอยู่กันครบหมดนะครับคานหน้านะครับมีพลาสติกกันนะครับพี่ชื้อตรวจสอบมาแล้วนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะฮะ โอ้โหเนี่ยซ้ายเป็นยังไงขวาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับซอกเซิร์กเดิมหมด น็อตก็เดิมนะฮะไม่ต้องห่วงครับ คิว ซี ตรงนี้นะฮะมีมาให้นะครับ ถ้าไม่ใช่ฝากระโปรงมันมันไม่มีแล้วนะครับพร้อมกับสติกเกอร์บาร์โค้ดตัวนี้แล้วก็มอกตัวนี้นี่คือฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเรียงลายสวยงามนะฮะจิกเป็นเล็บได้เลยนะครับปิดฝากระโปรงให้ดังเสียงแป้งนี่เฮ้เสียงฝากระโปรงบางๆอย่างนี้แหละนี่เขาเรียกว่าฝากระโปรงเดิมไม่ได้ปิดดังตึกนะฮะฝากระโปรงมันจะต้องมีเสียงฟริ้งนิดหนึ่งนะฮะเสียงฟิ้งนิดหนึ่งนี่คือ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดนะครับเลขไมล์แค่แสนกิโล ปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เลขไมล์หนึ่งแสนกิโลป้ายแดงประมาณล้านหน่อยๆนะฮะวันนี้จากราคาพิชริตตั้งไว้ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเป็นคันแรกนะครับที่ผมเห็นราคาไม่เกิน ห้าแสน นะครับ Civic เอฟ ซี ด้วยตัวท็อปด้วยนะฮะเหลือแค่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทพอ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะฮะถ้าใครเห็นไลน์นี้นะครับก๊อปปี้ผมไว้นะฮะจดเบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด คลิปนี้นะฮะถ้าใครเห็นนะครับก๊อปปี้ตัวผมกับรถคันไว้นะฮะ ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี หกหมื่น กิโลสองปี หกหมื่น กิโลเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไม่ว่าเครื่องยนต์คุณจะเป็นอะไรไม่ว่าเกียร์คุณจะเป็นอะไรฟรีทุกการค่าใช้จ่ายแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศอีกครับที่สำคัญเราจะออกใบการันตีคันนี้นะฮะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากจดทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางไม่แท้โอนได้ที่ขนส่งทั่วประเทศนะฮะนะฮะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลนะฮะราคาป้ายแดงกันล้านกว่าๆล้านหน่อยๆนะครับวันนี้นะฮะจาก ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน ไม่ขายครับขาย สี่แปดแปด พอฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี หกหมื่น กิโลบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศอีกสองปี หกหมื่น กิโลเอาไปเลยนะฮะเอารูปผมกับรูปรถคันนี้นะฮะ capture มามาหาผมนะฮะโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับแคปมาฮะผมให้โปรโมชั่นนี้ไปนะครับซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับใครเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เริ่มต้นนะฮะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี คันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ